ຈັ່ງໃດກໍໄດ້ ຕາມໃຈ.
ໂອ້ ເງິນເຈົ້າເນາະ.
ຫຼັງຈາກມັດເຂົ້າແລ້ວພີ່ນ້ອງ ນີ້ ມື້ນີ້ອອກມາມັດເຂົ້ານາບາງກອກ. ຄົນເຮັດອັນນັ້ນຄະນານີ້ເປັນຕາອັນນີ້ອີ່ຫຼີເນາະ.
ອຸບໄວ້ ອຸບໄວ້.
ໄຮ່ບັກໃຫຍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ສະບາຍດີ.
ຕ້ອງຂອບໃຈນ້ອງແຄນ ນ້ອງອາມ. ເອົາແຫຼະ ຄວາຍໜູວ່ະ.
ພຸ້ນແບບນັ້ນຮູ້ໄໝ?
ແມ່ນບໍ່?
ເນາະ ໜູຫຼາຍ.
ບ້າ ມື້ອື່ນເດີ ໄອ້ເຜິ້ງ ມາເອົາໜູເນາະ.
ພຸ້ນທາງນັ້ນ.
ຢ່າເວົ້າດັງຕິ ມັນຊິຕື່ນ.
ຕື່ນ.
ເອີເນາະ.
ທາງເບື້ອງນັ້ນກໍມີ.
ພຸ້ນທາງນັ້ນຄວາຍໃໝ່.
ກູເຫັນເຂົາຈູດອັນນັ້ນບັກກະໂພະໃສ່
ມັນເອົາເຂົ້າໄອ້ນ້ອຍບ້ານ.
ໃສ່ຕົວນີ້ ຄວາຍໃໝ່ໆບໍ່? ເອີ ໄປສອດກັນຫັ້ນເດ້.
ກໍຮູ້ແພ້ວມັນເດ້.
ເອີ
ອອກກໍບໍ່ເຫັນນ້ຳທີ່ຜູ້ປ່ານາຕຶບຢູ່.
ອອກມາກໍໄປພຸ້ນແຫຼະ.
ເຮົາກໍອັນນັ້ນເດ້ ຕັດຫຍ້າ.
ນີ້ເດ້ກໍຄວາຍມັນ.
ກູເຫັນເຂົາເອົາເປົ່າຄວັນໃສ່ ແລ້ວກໍເບິ່ງຄວັນມັນອອກທາງໃດ ແມ່ນຮູມັນແຫຼະ.
ຮູແພ້ວມັນ.
ເອີ
ແຕ່ວ່າມັນເອົາຍາກຕິ ນ້ຳຜູ້ຄືຖືກຢູ່.
ເອົາງ່າຍຢູ່ດອກ ຄັນວ່າ
ຍາກ
ຄັນວ່າມັນອອກມາ.
ໂອ້ ເຮັດພວກເອົາງ່າຍ ໄປ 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 ໄປ.
ກຳລັງຊິເມືອພີ່ນ້ອງເອີຍ ມື້ນີ້ມັດເຂົ້າໄດ້ສອງໄຮ່
ສອງໄຮ່ເຄິ່ງ.
ໄຮ່ໃຫຍ່ ເບິ່ງ ເຂົ້າບໍ່ງາມດອກພີ່ນ້ອງປີນີ້ ເບິ່ງນີ້ ບໍ່ເປັນຕາພໍມິດ ເຂົ້າກໍໄດ້.
ເບິ່ງທາງມັນໄປກັບມາໃສ່ກົງ.
ດຽວເມືອບ້ານກ່ອນພີ່ນ້ອງ ມາຫາເຮັດແນວກິນ
ລ້າງໜ້າເຈົ້າບໍ່?
ກິນເຂົ້າແລງກັນພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຮັບສາຍອ້າຍແນ່
ໄປ ພໍ້ກັນຢູ່ບ້ານພຸ້ນແຫຼະ. ໄປພີ່ນ້ອງ ພາອ້າຍອາກອຍມາມັດເຂົ້າມື້ນີ້.
ບັນຍາກາດດີເນາະ.
ບັນຍາກາດດີ ໄອ້ເພິ່ງວ່າ
ພວກເຮົາມາແຕ່ວຽກ
ມາແຕ່ພຸ້ນແຫຼະ 2 ໂມງພຸ້ນແຫຼະ.
ແດດກໍບໍ່ໄດ້ແດດ ຝົນກໍ
ແຕ່ວ່າມື້ນີ້ມັນບໍ່ແດດ. ມື້ອື່ນມາຕໍ່ອີກ ໃຫ້ມັນແລ້ວມື້ອື່ນພີ່ນ້ອງ.
ມື້ອື່ນແລ້ວເລີຍມື້ອື່ນເນາະ.
ໃຫ້ມັນແລ້ວນາ ມັນກໍບໍ່ຮູ້ວ່າຊິໄດ້ຈັກສອບ ເຖິງບໍ່ 10
ໃຫ້ວ່າໄດ້ 10 ສອບ.
10 ສອບເນາະ.
ບໍ່ 10 ສອບກໍແປດສອບ.
ແປດສອບນີ້ບໍ່ພໍຄັບ ກະປູກແລ້ວ.
ແມ່ນບໍ່? ກະປູກບໍ່ແປດສອບ.
ກະປູກເກົ້າສອບ.
ນະ
ອີແມ່ບ້ານ.
ຢ່າຊະຊະ ບໍ່ອອກຄວາມຄິດຄວາມເຫັນເດີ.
ທຸກຄົນ ວ່າເມື່ອມື້ແລງນີ້ເຮົາເຮັດແນວກິນແຊບໆ ກິນກ່ອນ ມີໄກ່ ມາໜ້ອຍຊື້ໄກ່ມາແຕ່ພຸ້ນ ມາແຕ່ເຊພຸ້ນແຫຼະ.
ເຮົາມີໄກ່ ບັນຍາກາດໂຄດດີເລີຍ ເຫັນບໍ່?
ໄກ່ບ້ານ
ໂຄດຄັກເລີຍພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ນ້ຳເຊອີກເລີຍ.
ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ທ່ຽວຂົວຈັກເທື່ອພີ່ນ້ອງ ອັນນັ້ນ ບໍ່ໄດ້ເອົາລົດລົງໄປທ່ຽວ ມີແຕ່ຍ່າງຊື່ໆ ຍ່າງແຕ່ມື້ມາພຸ້ນແຫຼະ.
ຍ່າງເອົາເນາະ.
ເອີ ຂີ່ລົດທ່ຽວຈັກບາດຢູ່.
ຮັບສາຍອ້າຍແນ່.
ໄປ.
มาพี่น้องตอนนี้ เฮาขึ้นมาแต่หน้าแล้วพี่น้องพอดีบ่ได้ก็สิมา เฮ็ดกินก่อนพี่น้องเลย มื้อนี้ได้ ไก่เนาะพี่น้องบ่ได้ซื้อไก่มาแต่มื้อมาแต่เทพุ่นล่ะ บายดีป่ะลุงเบิ่ง
สวัสดีป่าดู
เออ มื้อนี้เฮาสิ ปิ้งเอาเนาะพี่น้อง มื้อนี้ปิ้งไก่เอา ปิ้งแบบเป็นโตเลยพี่น้อง บ่อยากให้เบิ่งหลายนะเพราะว่า YouTube เดียวนี่มัน
เออ
กดหลายๆติดเดืองถ่ายไก่หลายก็ดิ
เอาเรื่องไง
เนาะนะ กำลังสิเฮ็ดอัน เครื่อง สมุนไพรพี่น้องเลย สิเอือบไก่เนาะ สิเอามาตำใส่กันเนาะ ไก่บ้านเด้อพี่น้องบ่ได้ซื้อมาเป็นไก่ดาดเด้เนาะ เหมือนไก่สามสายพันธุ์เพราะว่า
เบิ่ง
ไปเลาะเบิ่งแน่นะ
จะฟัง
ในตลาด
เดี๋ยวแม่บ่เห็น
เขาจะว่าตัวนี้ไก่ลาดแท้
นอนไหม
มันก็ราคาแพงเติบพี่น้อง สองโตกับ250,000เนาะ คือโตละแสน 130,000ต่อเราจังได๋ซ้ำ เห็นหน้าอยู่ว่าเบิ่ง
เบิ่งเบิ่งออกออก
เห็นบ่
เห็นอยู่
มาตำใส่ผักเทียมแล้วก็ หอมแดงเนาะพี่น้องแล้วก็ซื้อไข่แค่นี้ ใส่แป้งนัว
ที่จริงใส่หัวขิงนำก็แซ่บนะ มันสิหอม
นั่น
แต่ว่ามันสิเฮ็ดให้ไก่แห้งหั้นนะ
เอาซ้ำนี้ซะ เดี๋ยวตำให้มันละเอียดพี่น้อง ตำให้มันเข้ากันเนาะ ต้องใส่เกลือนำได้บ่
ได้ใส่เกลือใส่แป้งนัวใส่รสดีโลด มันจั่งม่น แล้วจั่งเอาน้ำมันหอยใส่นำหลัง
นี่ใส่แป้งนัวกับ ใส่น้ำตาลนะ
ไอเด็กจะคอยเอาหนังสือให้เจ้าเบิ่งเนาะ
อืม สบายดีเด้อเพื่อนพี่น้อง
ขึ้นมาแต่มัดข้าวเนาะมื้ออื่น เฮาสิไปลุยให้มันแล้วเนาะพี่น้องมัดแล้วก็คนคนให้มันแล้วมื้ออื่นจักสิแล้วบ่แล้ว
ตัดแล้วแล้วบ่
บ่
ยังน้อยหนึ่งวะ
ยังแต่มันก็เบิดหน่อยแต่ตัดมื้ออื่น เดี๋ยวมันเอาดอกอะแดะหั้นนะก็สิตัดให้มันแล้วเบิด
เออ
เกี่ยวทั้งเกี่ยวทั้งแดงทั้ง
เรียนตัดน้ำเกี่ยวมัดน้ำ
ตาลเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
นะ
ยังบ่ทันได้เอาบ่ตื้อ
จะได้ที่ข่อยโทรหาเจ้า
ไปเอาโทรศัพท์ตัวใหม่พู้นไปลูก นึ่งข้าวกะถ่าน อืดอืดแต่เว้นผู้บ่ ขึ้น
ทานบ่เหือกเนาะ
ถ่านคืออิหยังนี่พี่น้องเอ้ย
คือบ่เป็นตา ข้าง บ้านตัวเองก็ได้
ต้องไปซื้ออยู่นอกห้าง
เจ้า น้ำเจ้านี่บ่ได้เรื่อง เติมสองเทื่อหม้อข้าวบ่ทันสุก
พอแล้วความแดกละ ใส่น้ำมันหอย
สุกจ้ะ
มันเค็มแน่นอนน้ำมันหอยเนาะ
อืมมันสิเค็มรสดีก็เค็ม
แต่เป็นนวดกับน้ำมันหอย น้ำตาล พอออกไปสั่น
อืม
ใส่หลายอย่างเนาะ
รสดีได้ใส่แล้วบ่
เนี่ยแบบ
เกลือใส่น้ำ
ใส่โรตี
เป็นถุงค่ะบ่แม่น
มันเออบ่นะ
โอ้เกลือ
เกลืออะไรนี่
มันเค็มในเกลือ ไม่ใช่ได้
เออ พอดีแหละสำคัญ เห็นแล้วบ่ถุงรสดี
แบบแซ่บๆกับพี่น้องเอ้ย รสดีนะ รสดีอยู่ใส่นี่
โอ้ย อันแรกอยู่ข้างเกลือน้ำตาลค่ะ
นี่บ่
อืม
ใส่นี่บ่
อืม ปรุงใส่รสดี
หลายอย่างหลายก็สิ แบบนึง พอได้ งามอีกจักหน่อย
ไม่ ย่อย คนมาหาให้ข่อยน้อยเดียว
แล้วพี่น้อง เดี๋ยวสิเอือบแล้วก็ไปปิ้งอยู่นอกเนาะเพราะว่าบ่น้อย <coughs> ติดไฟไว้อยู่นอก
อ้าวอีแม่ไปติดไฟทางนี้ <laughs>
ติดไฟซ้ำนี้บ่สิได้
มันนี่ล่ะ บ่
ว่าสิปิ้งอิหยังแม่
ก็สิปิ้งไก่ก่อนแหละ
เบิ่งมันติดไก่ เป็นตู้เตาอันนี้มันบ่ได้เนาะ มา ได้แล้วเนาะ
ใส่เลย
เอาไปปิ้งอยู่นอก ปิ้งแล้วก็อบมันเนาะพี่น้องเอา สามเอาหม้อ อบมันไว้
อ๋อ
ให้มันหอม
มัน
แต่สิบ่หลายปานใดเดี๋ยวไปคนอยู่นอกพุ่น
ไป
ไปพี่น้องเดี๋ยว ไปพอกันอยู่นอกอีก เอาละ
เอาเอา
ใส่เนาะ เดี๋ยวสิเติมถ่านใส่อีกจักหน่อย พอดีแล้วก็สิไปหาอาบน้ำพอดี ให้เอื้อยแล้วเฮ็ด แจ่วเนาะพี่น้อง เอาก็สิอบไว้จังซี่ ประมาณ ครึ่งชั่วโมงเนาะไหลกินอยู่อะครึ่งชั่วโมง
ใกล้กว่าบ่า แต่คันไฟแรงอาจจะบ่ฮอดดอก
จะปิ้งมันสองโตเลยบ่
ค่อยเฮ็ดค่อยอันนี้ไป
เออ
มันกลายเป็นโตมันสิเหิงแหน่ คันบ่เหิงมันก็สิบ่สุก เปิดเบอร์หนึ่งติเด็กอะนะ มันแห้งโพดเออ
นี่มันพูดเนาะ เออพอดีแล้วนี่ ไป มาพี่น้องตอนนี้เอื้อยเพิ่นก็เฮ็ด น้ำจิ้มเนาะ น้ำจิ้มซีฟู้ดกินกับไก่เนาะพี่น้อง แล้วเพิ่นก็สิตำบักเอ้ยตำกระปุ่น
สบายดีพี่น้องตามเขาพูด
ตำกระปุ่นนำเนาะ พี่น้องกระปุ่นว่าได้ซื้อมามื้อนี้แม่นบ่
อืม
หรือกระปุ่นแห้ง
ข้าวปุ้นจะซื้อมาแหละ
ตำหลายบ่
แต่เมื่อหันหน้าหยาดมันบูด
เออ
เสียดายมัน
ทำดีกว่าตอนนี้ยังถาไก่สุกอยู่พี่น้องเอ้ย
ใกล้แล้วบ่
ไก่สิสุกแล้วล่ะ
คนไว้ก่อนเนาะบ่เผา
มีเมนู ปิ้งไก่ แล้วก็ตำข้าวปุ้นเนาะอาหารแลงเฮามื้อนี้
เสียดาย
ตอนนี้ก็สิ7 โมงแล้วพี่น้อง7 โมงแลงเลยนี่
มัน
จักหน่อยเดี๋ยวไปเบิ่งไก่กันสุกก็พอดีกินได้พี่น้อง เอา
โอ้โหเป็นหก
พอแล้วพี่น้องเอ้ยเอากับ
ไว้อยู่บ้างไว้
ถึงเลยเนาะ
ยืน
เป็นชั่วโมงพี่น้องไอ้ปิ้งไก่ นี่หน้าตาเป็นตะกินอยู่บ่พี่น้องเดี๋ยวเราสิไปพันเบิ่งว่ามันสุกอยู่บ่เนาะ ไป
มา
ไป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 
ไป
เอิ้นทีมงานไปก่อนพี่น้องเอ้ย
ไอ้เขาปีกไก่นี่เขาท่าน้ำมัน
มาพี่น้องตอนนี้เราสิมา
เอาใส่จาน
เบิ่งก่อนเนาะว่ามันสุกบ่
อันนี้ห่อไว้พอกันกระดูกมัน
สุกอยู่บ่ข้างในนี่
สวัสดีป่าลูก
โอ้ขา
ไม่ได้
เบิ้งเบิ้งใจกับพ่อมึงมามา
สุกบ่ อ๋อ
มัน ทุกอย่างเด้อพี่น้องเอ้ยไก่อันนี้ผู้ปิ้งเป็นโตนี่ <laughs> ผู้บ่ทันสุกซ้ำ
อืม
บ่สุกเด้อพี่น้องเอ้ยกินแต่ตัวมันสุกซะเนาะ
สุกอยู่บ่
อืม
บ่สุกซะ
บ่ มันต้องเฮิงอะลีอะรอพู
เออดีรอคนนี้
โอ้
ไปปิ้งอีกอยู่บ้านอยู่นี่อยู่เตาตัวไหนนี่
มันบ่สุก
เตาตัวนั้นยังมีไผ่อยู่บ่แม่
มีแต่ว่า
เออ เอาไปปิ้งใหม่เนาะพี่น้องตัวใด
ตัวมันสุกก็ได้
มันบ่สุกเอาแต่ตัวมันสุกไปกินก่อน พวกขามันเห็นแล้วขามันบ่สุก
ใส่จานไว้
เอาไว้ เอาใส่จานไว้ซะ
เพราะว่ามันอยู่นอกเด้อ
มันล่มกายนี่มันก็สุกยาก มันต้องอบแห้งๆ
มามา
บายด
มันบ่ทันีสุกตัวนั้นมันบ่ทันสุก เอาไป
มันหอม มันรบกวนนะ
หน่อย
ถือพยายวันนะไป
มันบ่ทันสุกบอกอยู่
ที่แบบ
เอานี่
ยังอยู่ประจาน
มันบ่สุกบ่อยมันหนามันก็บ่สุก
ตกขามัน
ได้อยู่
ไปตลาดน้องหอย
ไก่บ้านเฮาได้นี่พี่น้อง ถ้าไก่พันธุ์นี่มันสิ
กะไก่พันแล้วจะพันอยู่
ไก่พันธุ์มันสิอิหยังวะมันนุ่มกว่านี้เนาะมันสุกง่ายกว่านี้น้ำมันมันหลายกว่านี้
น้ำมันลาย
ตัวนี้มันไก่บ้านเฮามันนานสุก
โอ้ ย
นี่นะ
ยังอีก
ไม่กินนะ
กินไก่บ้านบัดนี้
หิวแล้วหั่นเนาะ
กินเอากินเอาหมอนี่เนาะ
หิวแล้วหั่นเนาะ
เห็นว่าเจ้าของเพื่อนก็กินเอากินเอา
หิวแล้วหั่นเนาะหิวก็กินผู้บ่วงผู้ไก่
บ่นะ
สุกบ่ทันสุกอ่ะไปปีกใหม่เนาะพี่น้อง ตัวนี้คือสิสุกบ่จักนะ
เรื่องอยู่วัด
อืม
เอาไปนั่งที่จ้ะ
เออคนก็เนาะมันเป็นใจเหลือขึ้น
ได้
ฟัดน้ำมันแม่เออ
อืม
แซ่บบ่
อันนี้มีอีโต้วันเนาะ
ฮะอืม
มีอีโตะนี่นะ
ใช่ป่ะ
อืม เอาอีกเนี่ย
แน่เลย
เออ
มือเลยน้อย
เอาเหม็นน้อยๆหนึ่ง
สุกอยู่เอามา
สุกอยู่บ่ซั่น
เออทุกอยู่ดอก
เอาสุกอยู่ดอกเอา
เออ เออ เห็นมันหน่อยลาย
พวกนั่งดอกกับจุก จุ่มดอกเป็นนั่นได้
ใจเย็น
ก็เอาพันไปสิ มันโผล่
โอ้ตัวนี้งามไม่ดีว่ะ เอาไปเบิ่งใกล้ๆเบิ่ง
จุ่มนี่ก็สุกนะ
ใกล้ๆบ่ได้เปิดแฟลชเนาะ ได้เปิดแฟลช
เอา
จุ๊บ
คนบ่
มันตื่นเนาะ
เอาไปเบิ่งมาครับตัว
ปลาถูกพี่น้องโอ้ยแต่แสบอีหลีตัวนี้
รู้ด้วยของทาง
เอาเก็บไว้ให้ยายใส่
เอาเสียบหมูตรงหมูย่าง ทั้งสองมันนิดหน่อย
อาหารไข่น้ำบาโซ
เออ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  มีกันเลย
โอ้
เกิดเป็นเหตุ
มันแซ่บ
ตามกระปุนมานะพี่น้อง
แซ่บตามตัวนั้นนะ
โอ้อาหารเกิดอีดีเหมือน
ใส่ตัวนั้นนะครับ ครับ
กูอยู่ไกลบักหลัดลายก็จะเป็นบักหลัดเลย สีผิวซ้ำกันเลย
เอาใส่นี้ใส่นี้เอา
นี่เหรอกูหาไอโฟนเขายังอยู่บ่
ผมยังไม่ได้ป่ะ
หาให้
เอาใส่
โอ้
เอา
ตาม
เอาสอง
ได้
แต่ที่ละหน่อยประหยัดกินแบบมือหาน้ำ
ต้ม
ว้าวอาหารอร่อยมากเลย
มาพี่น้องมาเด้อมาเด้อกินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ได้อาหารดีคือเก่า กินครบหน้าครบตาเนาะมื้อนี้ ครอบครัวกับน้องๆนะ ไอ้เพิ่ง พากันไป เกี่ยวเขาเนาะมื้อนี้
บริเกียว
ไปมัดเขามัดเขา
เบิดเดบอลเบิดคนบ่
เออกินได้ไหม
โอ้ย
ก็ถือว่าหลายเติบได้เลยไก่สองตัวกันนะ มาไหนมักเองนะมื้อนี้
จำกระปุก
แซ่บก็
มันหวานอยู่ ตำกระปุนก็มีเขียบหมูนะพี่น้อง เขียบหมู ที่ทางไทยเป็นฝากให้ ตอนไปอุบล
แบบถือจับคือปะ แซ่บเนาะ
กับหมูต่างประเทศ
ไอ้เพิ่งเพิ่งว่ะ
เฮ้ย
มันน่าสนใจ
เขาตำกระปุน
เดี๋ยวบ่ไป
อืม
มองแต่ยายเนี้ยเอานอกผันยายเนี่ยนะกูบ่ถึงกูบ่ถึง
ร่วง ไปได้อยู่ว่าสองแสน
เลือด
มันจะกินหน่อยพี่น้องเด้อ
ตรงหน้าขวา
มันยาวเขาจัง
เอาเข้ามาอีกน้
โอ้น้ำเก่าอีกกัน
หมด
เออนี่จะถึงกัน
ແຊບຢູ່ບໍ່ສູ? ແຊບຢູ່ບໍ່?
ແຊບ.
ຝີມືການວັດ.
ຝີມືໝວກ.
ປີ້ງດົນໆ ໄດ໋ ສຸກຍາກອີ່ຫຼີເນາະ.
ເປັນໂຕ
ໄກ່ ເປັນໄກ່ບ້ານແຊບ ແຊບ.
ຂຽບໝູກໍແຊບເດີພີ່ນ້ອງ ຂຽບໝູມາແຕ່ອຸບົນ ກອບດີຂະໜາດ ແຊບ. ມັນບໍ່ເໝັນຄືອັນບາງຮ້ານເນາະ.
ບໍ່ຂິວ
ບໍ່ຂິວ.
ບາງຮ້ານເຂົາໄວ້ເພິ່ງນານແລ້ວຂາຍມັນກໍຂິວ. ອັນນັ້ນເຂົາທອດໃໝ່ໆ ມັນຄືຟູແທ້ເນາະ. ປາກຢູ່. ໃສ່ບໍ່ບາດ.
ກິນໄກ່ມັນບໍ່ແຊບ ໃສ່ທີ່
ຫຍັງບໍ່ຮູ້.
ເອົາເລີຍເດີ ບັດນີ້ພີ່ນ້ອງ ດຽວພວກເຮົາກໍຊິຂໍຕົວກິນເຂົ້າກ່ອນເນາະ. ຊິຈົບຄລິບໄວ້ພຽງສ່ຳນີ້ກ່ອນເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ເຈີກັນຄລິບໜ້າມື້ໃໝ່ເນາະ. ຝາກເປັນກຳລັງໃຈເບິ່ງໂຄສະນາໃຫ້ແດ່ເດີພີ່ນ້ອງ. ບາຍບາຍ ເຈີກັນຄລິບໜ້າ.
ບາຍບາຍພີ່ນ້ອງ. ເຫຼືອ ບາຍບາຍ.